สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกๆท่านมินามินาซังอุนจาอุนจารอยอเซรีเรียนญี่ปุ่นกับฟ้าจังโยโกโซฟ้าจังวะนะคะเย่ ฉันเป็นตุ๊ดจบปะจูจูยศชา ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับฟ้าจังเล่าเรื่องฟ้าจังเล่าประสบการณ์สิบแปดบวกนะคะค่ะระหว่างเล่าไปนะคะก็จะมี ตัวหนังสือวิ่งนะคะเป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าฟ้าจังเห็นเพราะว่าฟ้าจังเห็นสื่อออนไลน์ทั้งหมดเป็นเหมือนโทรทัศน์เพื่อการศึกษาค่ะโอเคนะคะเรื่องเล่าสิบแปดบวกวันนี้นะคะก็ เป็นประสบการณ์ตรงนะคะของฟ้าจังนะคะซึ่งก่อนที่จะมาแต่งแต่งงานมาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฟ้าจังเคยทำงาน เต้นอาโกโก้อยู่ที่พัดพงนะคะชื่อร้าน King's Corner นะคะซึ่ง ร้านนี้ก็จะมีแต่กระเทยผ่าตัดหมดเลยนะคะโอเคค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงตามหัวข้อคลิปนะคะว่าฟ้าจัง <laughs> ตามหัวข้อคลิปค่ะหัวตลกว่าฟ้าจัง รอดพ้นจากการที่ถูกแขกสงสัยว่าเป็นกระเทยได้เพราะว่าอะไรนะคะก็ วันนั้นเนี่ย แขกมาที่ร้านนะคะแล้วก็ออฟฟ้ากับเพื่อนไปสองคนซึ่งหนึ่งในสองคนหนึ่งในสามคนก็รวมกันแล้วเป็นสามคนและหนึ่งในสามคนนั้นก็จะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเพราะว่าร้านเนี้ยเอ่อเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกระเทยผ่าตัดแล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะเพื่อเอามาผสมให้มันกลมกลืนกันนั่นเองนะคะก็คือแขกก็ออฟไปเป็นแขกญี่ปุ่นนะเฮ้ยเออก็เออมีมีฟ้าจางแล้วก็เพื่อนที่เป็นสาวสองเหมือนกันแล้วก็ชนีเออแล้วก็อ๋อโดยปกติเนี่ยร้านของฟ้าจังเนี่ยก็แขกก็จะมีทั้งรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นกระเทยผ่าตัดแต่ว่าพอส่วนแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกำกำกึ่งกึ่งซึ่งไอ้แขกกลุ่มนี้ที่ออฟพวกเราทั้งหมดสามคนไปเนี่ยมันก็กำกำกึ่งกึ่งว่าเอ๊ะไอ้ที่ออฟออกมาเนี่ยมันเป็นกระเทยทั้งหมดหรือเปล่าเออโอเคจากนั้นก็ไปเลยก็ไปที่โรงแรมแขกตกลงค่าตัวปุ๊บชั่วคราวสองชั่วโมงคนละ สามพัน เออนะคะตอนนั้นไปที่สุขุมวิทซอยห้าโรงเรียนไอ้ไม่ใช่โรงเรียนโรงแรมโรงแรมอะไรนะโลตัสอะไรนะลืม เออนั่นแหละอะไรที่อ่าสาขา โลตัสสักอย่างหนึ่งอะลงสุขุมวิทซอยห้าใครใครใครทราบเม้นมาบอกเลยนะฟ้าจังลืมก็คือว่าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแขกญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ฉลาดแล้วก็ขี้สงสัยอยู่แล้วนะคะโอเคแล้วพอแขก แขกก็ คนละห้องนอนอยู่คนละห้องแล้วก็แขกของฟ้าจังก็สงสัยสงสัยสงสัยเพราะว่า ทำนมไงเออนมมันก็ไม่ไม่ได้ว่าจะนิ่มเหมือนผู้หญิงนะคะแล้วก็บังเอิญว่าน้องนีเพื่อนชนีที่มาด้วยเนี่ยมันก็ทำนมด้วยแขกก็เลยสงสัยกันใหญ่เลยพอเราแยกห้องไปที่จะปฏิบัติปฏิบัติภารภารกิจโสเภณีนะคะก็เออก็ ทำทำปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ แขกเว้ยแขกตกใจแขกของเพื่อนที่ออฟชนีไปมันมาเคาะห้องฟ้าจังก่อนเฮ้ยเฮ้ยนี่เนี่ย เขาพูดในลักษณะที่ว่าเขาสงสัยเฮ้ยมึงมึงรู้ไหมกูสงสัยว่าผู้หญิงที่กูเอามามันเป็นกระเทยแล้วและแขกของฟ้ามันก็มันก็ มันก็บอกกับเพื่อนมันเฮ้ยกูก็สงสัยว่าและต่อไปก็ อีกแขกเพื่อนแขกของเพื่อนที่เป็นกระเทยอีกคนนึงก็มันก็มาค่อยเคาะเคาะห้องฟ้าอีกสรุปแล้วก็ ทั้งหมดแขกสามคนแล้วก็ผู้หญิงสามคนรวมเป็นหกคนเนี่ยมารวมอยู่ที่ห้องฟ้าห้องเดียวกันนะโอเคนะคะแล้วก็แขกมันก็เริ่มสงสัยแล้วฟ้าจังกับเพื่อนที่เป็นกระเทยก็ ทำไงอยากได้ใจแป้วอุ้ยถ้ามันถ้าโป๊ะแตกขึ้นมามันต้องเอาเงินคืนแน่ๆเลยเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เพื่อนที่เป็นน้องเนียมันก็คงจะไม่เป็นไรหรอกแล้วแขก คำว่าด้วยว่าแขกญี่ปุ่นมันมันเป็นเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีเมืองแห่งวิวัฒนาการมันก็เลยขอขอก็มีคือยื่นข้อเสนอว่าผมขอดูจิ๋มคนพวกคุณได้ไหม คืออยากจะดูจิ๋มพวกเราสามคนแล้วแล้วก็ทำยังไงเราอุ้ยจะทำยังไงอุ้ยทำไงดีก็ มันปฏิเสธไม่ได้มันไม่มีทางเลือกอย่างอื่นเลยฟ้าจังเลยก็ต้อง ฟ้าจังเพื่อนที่เป็นกระเทยแล้วก็เพื่อนที่เป็นน้องเนยก็จำเป็นจะต้องเปิดเปิดจิ๋มสว่างเลยเอาไฟส่องเลยให้แขกดูค่ะ พอจำยอมพอพวกเราทั้งสามคนจำยอมให้ให้แขกดูจิ๋มแขกมันก็มาซุบซิบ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  เฮ้ยอะไรวะเพราะว่าพอมันดูจิ๋มของฟ้าแล้วเนี่ยมันก็เอ๊ะอะไรยังไงเพราะว่าอยากจะจะจะบอกเพื่อนๆอย่างนึงว่า จิ๋มของจิ๋มของกระเทยผ่าตัดสมัยนี้ดูยากนะคะเหมือนเด๊ะเลยนะคะแขนขามีหมดเส้นลายนิ้วมือก็มีเออนั่นแหละก็พอพอดูของฟ้าเสร็จก็ไม่แน่ใจก็ไปดูจิ๋มของเพื่อนกระเทย ก็เอ๊ะไม่แน่ใจสุดท้ายมาดูจิ๋มของชะนีจริงๆที่ทำนม แขกดูปุ๊บแขกทำนี้โห ฟ้าฟ้ากับเพื่อนกระเทยสองคนใจแป้วปูกูโป๊แตกแน่ๆเลยเว้ยเฮ้ยพอมันดูจิ๋มของเพื่อนคนสุดท้ายที่เป็นน้องนีแท้ๆเนี่ยแล้วก็ทำหน้าโอ้ยอย่างนี้ มันก็ไปหันไปคุยกันซุบซิบซุบซิบซุบซิบซุบปุ๊บ แล้วสรุปแล้วมันชี้ไปที่เพื่อนผู้หญิงชะนีที่ทำหนมว่าคนคนเดียวคนคนนี้แหละคนคนนี้คนคนเดียวกลับไปซะแล้วก็ฟ้าแล้วก็ฟ้าแล้วก็กับเพื่อนกระเทย ด้วยกันอยู่สองคนให้เพื่อนชะนีกลับไปอ้าวสรุปว่า สรุปว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่าอ๋อ เราสองคนเป็นจิ๋มผ่าตัดใช่ป่ะแล้วก็เพื่อนเป็นจิ๋มชะนีจิ๋มจริงๆเพราะฉะนั้นตัวเปรียบเอ่อความต่างก็คือว่าพวกเรา จิ๋มผ่าตัดสองจิ๋มจริงหนึ่งจิ๋มผ่าตัดสองก็คือชนะกับจิ๋มหนึ่งเพราะว่าจิ๋มชะนีจริงๆไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบก็เลยว่าพวกเราสองคนก็รอดไปเพราะว่าเป็นจิ๋มผ่าตัดทั้งคู่เออนั่นแหละ สงสารสงสาร สงสารเพื่อนชนีคนนั้นแต่ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะสงสารชีก็คือว่าชีก็กลับบ้านไปคอห้อยคอตกพวกเราก็อยู่บริการแขกต่อไปจนในที่สุดพอครบสองชั่วโมงเราก็กลับมาที่บาร์นะคะโอ้ทำงานพัดพงไปโรงแรมถึงสุขุมวิทซอยห้าเนาะเออก็ เออก็เลยควักควักเราได้สามพันใช่ไหมก็ควักก็คนละพันเนาะกับฟ้าหนึ่งพันแล้วก็เพื่อนกระเทยอีกหนึ่งพันเป็นสองพันให้น้องนีคนนั้นไปก็ถือว่าเขาเสียเวลาออกมาแล้วก็โชคร้ายเนาะก็ขอขอบคุณจิ๋มน้องนีคนนั้นนะคะให้ให้ทำให้ฟ้าจังแล้วก็เพื่อนกระเทยอีกคนนึงรอดจากการโป๊ะแตกนะคะโป๊ะแตกเป็นศัพท์กระเทยก็คือจับได้ว่าเป็นกระเทยนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะที่ฮาฮาปนหวัดเสียวนะคะโอเคค่ะก็คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคิวะโคเรมาเดะโกเจสึอาราตาเมเตอาอิมาโชวาสึเรไนโยโอนิไงชิมัส จุบุจุบุยศชา บ๊ายบายค่ะอย่าลืมไปจำศัพท์ข้างล่างด้วยนะจ๊ะ
ペングラコイとペンギン村からおはこんばんちは右向いて左向いてバイチャバイチャ。ペンギン村からおはこ。